พี่น้อง มื้อนี้เหตุการณ์ปกติแล้วนะคะสำหรับคลื่นทะเล พี่ละหาดจอมเทียนนะคะโค้งดงตาล เยบนกระนังล้อรถเขากรุงเทพนะคะกับพ่อใหญ่ การถ นัดรถแล้วจักน้อยก็ออกมาว่าสันรถ ก็เลยมานั่งลงหาจากห้องลงมานะคะก็ มานั่งรออยู่ที่ ร้านอาหารข้างล่างนี่แหละนะคะพี่น้อง บนพระเอกเยอะบนกระได โรงแรมแถวนี้หนาอยู่ด้วยพี่น้องหนาอยู่นะคะ น่าอยู่มากๆเลยมันติดหาด เขานั่งกินอาหารเขานั่ง อยู่หน้าร้านเนี่ยอยู่ร้านเนี่ยก็จะมองเห็น นั่น คลื่นมองเห็นทะเลตลอดเลยนะคะเสียดาย เสียดายยี่บนไม่ได้ไปเกาะล้านพี่น้องพูนเกาะล้านที่ทั้ง เกาะล้านนะคะ มื้อนี้คลื่นเรียบง่ายแล้ววันนี้นะคะพี่น้อง สุดท้ายของวันแล้วนะคะจะเข้ากรุงเทพแล้วเด้อ เดี๋ยวเจอกันที่โรงแรมกรุงเทพเด้อพี่น้อง You cannot say anybody? Hello?
Hello, everybody.
พี่น้อง ได้เวลาเข้ากรุงเทพแล้วนะคะพี่น้องเอ้ยเช็คเอาเช็ค ลาห้องแล้วเด้อบ้านนี้เข้ากรุงเทพพี่น้อง พรุ่งนี้พ่อใหญ่ก็จะเดินทางกลับ ประเทศสวีเดนแล้ว เมื่อวานนี้เขาไปเบิดมือเนาะไปมาจนว่าบ่ายค่อยจนว่าค่ำพี่น้องก็เลยบ่ได้มาลงเล่นน้ำค่ำมาจะบนปวดหัวเนาะ ก็เบิดยากินมันบ่ล่ะ ก็ไป ซื้อยา ร้านขายยา ซื้อยาไม่กินยาอย่างมาก ฝนตกห้ำพี่น้องแห้งตั้งแต่ย่านอันเจ้าของอันโดนฝนย่านปวดหัวเป็นไข้ตืมเนาะเพราะว่าเป็นยางเบิดมือนะหมู่บ้าน กลับขึ้นมาอีกว่าโดนฝนอีกแต่ว่าก็กินยาแล้วก็นอนเมื่อยพี่น้องบัดนี้ นี่อาการก็เป็นยังไงบุเศร้ามาแล้วก็เป็นคือยัง ปวดท้องก็ท้องติเสียแต่ว่าหัน นั่งห้องน้ำก็บ่ออก ไอ้บนก็โอ้ย ก็เลยบ่เอ็นจอยเลยมื้อนี้ มานั่งรอรถพี่น้องนั่งรอรถอยู่ร้านอาหารอยู่ข้างล่างโรงแรมนี่ล่ะ นั่งเบิ่งทะเล อ่ะ สำหรับรอบนี้ปีนี้ก็คงจะเป็น เทื่อสุดท้ายก็สิมาใหม่ก็สิเป็นปีหน้าก็จักสิมานี่คือจักสิลงภาคใต้ภูเก็ตหรือจะไปทาง ขึ้นเหนือเชียงใหม่ก็บ่จักนะคะก็แล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่ สิตกลงแผนกันจั่งใดกับพ่อใหญ่เนาะถ้ามีโอกาสถ้ามีเวลา แต่ว่ายายบนก็สิ หลังจากที่พ่อใหญ่กลับไปแล้ว ยายบนก็สิรอ วีซ่ารอยื่นวีซ่า วีซ่าออกก็จังสิไปนำก้นเลาจั่งซี้นะพี่น้องก็แบบ นี่ล่ะ เที่ยวไปเที่ยวมาพ่อใหญ่ก็เที่ยวมายายบนก็เที่ยวไป ก็รอเบิ่งว่าสิ ได้วีซ่าขอวีซ่าได้จักเดือน ขอวีซ่าได้จักเดือนก็รอเบิ่งก่อนพี่น้อง ถ้าอยากไปเร็วก็3 เดือน6 เดือน ถ้าอยากได้หลาย หลายเดือนเป็นปีก็รอโดนจั่งซี้เราก็ต้อง พิจารณาเบิ่งกับพ่อใหญ่เบิ่งว่าสิเอาแบบใด นี่ก็ เอกสาร ที่เราจะเฮ็ดให้ก็ต้องเคลียร์กันให้เรียบร้อยซะก่อน แล้วเราจั่งสิส่ง ให้เอเจนซี่ส่งสถานทูตพี่น้อง ก็ตามนั้น เอานัดรถ โชเฟอร์รถว่าประมาณครึ่งชั่วโมงพอนะ เดี๋ยวบนโทรหาก็เป็นครึ่งค่อนชั่วโมงก็ยังบ่ทันเห็นมาอยู่ สิพักอยู่โรงแรมแถวลาดกระบังพี่น้อง พักอยู่แถวลาดกระบังมื้ออื่นเช้าเครื่องเราออกแต่เช้า ไอ้บนก็สิส่งพ่อใหญ่ขึ้นเครื่องแล้วก็จั่งก็สิ ตีรถกลับไปหมอชิตก็จั่งสิลงเมือบ้านเฮา มีพบก็มีจากเนาะพี่น้องเนาะ มาหากันแล้วก็ จากกันเด้อบาด โอ้ย หันคอก็ยากพี่น้อง นอนคอตกหมอนเมื่อคืน นอนตาทาเดียวเลยคอตกหมอน หันก็เลยหันยากแฮงคนแฮงปวดหัวแฮงปวดแฮงเป็นเส้นเป็นเอ็นอยู่ แล้วไปยังไงบุไปยังรถก็ได้ รถกะ คนบุรีรัมย์ เพิ่นมาทำมาหากินอยู่พี่
โชคดีนะจ๊ะ
มาแล่นวิน จ้า
ดีค่ะ Happy for you เดินทางปลอดภัยค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
โมทนาบุญด้วยนะ เออ
สา
ไปกันกี่โมงคะเนี่ย
เดี๋ยวรอรถนี่แหละ
อืม วันนี้อากาศดีหน่อย
นะคลื่นไม่แรงเท่าไหร่ละ
ไม่ใช่เมื่อวานขึ้นแรงเนาะ
2 วัน 2 วันคลื่นแรงไม่มีคนลงเล่นน้ำเลย
แต่ตอนนี้โอเคเลยเนาะ
ล่มเริ่มก็เก็บหมดเลยเมื่อวานวันนี้
ขึ้นก็ยังนิดหน่อยขึ้นหน่อยเนาะ
วันนี้น้ำใสดูดีขึ้นละ ในบ้าน
It's big waves.
นะ
<clears throat> Not so big waves.
อ่าฮะ โอเค today มีเรือมีหยังลงแลนลงหยังล่ะพวกเรือ หน่อยพวกสกูตเตอร์พวกอหยังลงเล่นได้เลย2 มื้อมังหัน มันพายุเข้าล่ะพี่น้องแต่ว่ามันบ่มีฝน มันมีแต่ลม บัดเมื่อคืนนี่ฝนมาแบบ บ่ตั้งตัวบึมบึมบึมมาแต่ก็บ่ถึง20 นาทีดอกประมาณ10 กว่านาทีนี่ล่ะ ก็ตกแห้งอย่างคักเลยแต่หางแป๊บเดียว ล่ะตั้งแต่ยายบนกับพ่อใหญ่มากับนอกนั้นก็จะมีลิ้นปล่อยๆแล้วก็ครึมๆเมื่อวานนี่ก็มีแดดมีครึม ก็ดีอยู่สำหรับเฮาไปเที่ยวไปย่างมันบ่ได้ฮ้อนแห้งพี่น้องบ่ได้ฮ้อนแห้ง นั่งเบิ่งคลื่นทะเล พวกเจ็ตสกีเขาเล่น เดี๋ยวเล็ก ซาลิงเคยดิ้งงามงาม เพศหัวเป็นก็ยังหัว เครื่องบิน นั่งเบิ่งทะเล มันก็สมกับมันแพงอยู่ดอกพี่น้อง โรงแรมแถวหน้าหาดมันก็สมกับมันแพงอยู่ พอลงมาปุ๊บหรือบางคนก็เปิดหน้าต่าง เดี๋ยวลงมาก็จะเห็นวิวทะเลเลยทะเลกว้างเลย โรงแรมที่ยายบนอยู่นี่ชั้นสูงๆสิเหลียวเห็นฮอดพูนก็ลงโกลานเห็นเบิด
10 minutes before.
พัทยาใต้พัทยาเหนือสิเหลียวเห็นเบิด
10 minutes.
ลงมานั่งกินอาหาร
You are here in 20.
เบิ่งคลื่นพร้อม
Yes, in 15, but go in 10 minutes.
ก็เรื่องว่าทะเลเนาะก็เรื่องว่าทะเลมันก็คล้ายๆกันทุกที่แหละ แต่ว่าแถวนี้มันต้นบักพร้าวต้นตาลมันหลาย
Ah, okay, you come alone.
แล้วก็จะมีโค้งสถานีตำรวจ เขาก็เลยเอิ้นชื่อว่าโค้งดงตาลพี่น้อง
In 20.
แล้ววันนี้ซอยที่ยายบนอยู่นี่เป็น เอิ้นซอย1โค้งดงตาลโรงแรม ซันไลซอย1โค้งดงตาล เดี๋ยวเห็นเบิดอยู่เดี๋ยวเห็นทะเลเดี๋ยวเห็นหยังไปเบิดหลังน้ำ น้ำใสๆมันก็โอเคอยู่ เอาพี่น้องเดี๋ยวยายบนโทรถามแท็กซี่เบิ่งเป็นไปยังไดคือยังเป็นเครื่องขอนชั่วโมงแล้วคือบ่เห็นโทรมา เนาะ เข้ากรุงเทพกัน มาแล้วแท็กซี่มาแล้วรถมาแล้วพี่น้องเตรียม ตัวเดินทาง ลาก่อนหาดจอมเทียนสำหรับทริปนี้ โอกาสหน้าว่ากันใหม่ <laughs> โอกาสหน้าว่ากันใหม่วันนี้ขึ้นดีแล้วนะ ขึ้นปกติแล้ววันนี้ ขึ้นโอเคแล้ววันนี้ แล้วโค้งดงตาล เนาะ เนี่ยโค้งดงตาลสถานีตำรวจ โค้งดงตาล เดินทางเข้าสู่กรุงเทพ ละโรงแรม เขตลาดกระบังหมดแล้วมัน